สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ไทอุดรเด้อเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือนี่ ใบชะพูที่เราตัดมาตั้งแต่เมื่อวาน พร้อมรากเราก็จะเอาน้องมา ลงกระถางนั่นเอง แต่ที่สำคัญคือ เราจะเอามาลง ในกระถาง เพื่อที่จะ เอาไว้ใช้ในครัวเรือนของเรานั่นเองเพราะว่า อยู่ตรงนู้นมันค่อนข้างที่จะ ไปเก็บลำบากนั่นเองเราก็ย้าย ลงมาใส่กระถางเลย เพื่อ เวลาเราจะทำกับข้าว มันก็จะได้ง่ายในการที่เราจะมา จัดมาเก็บนี่เห็นไหมใบสวยๆเลยชะพู นี่ ราก พร้อม ติดแน่นอน 100% แต่ที่สำคัญเราต้องมาเอาใบ ที่มันเหี่ยวๆก่อน แห้งๆออกนี่เห็นไหมให้เหลือแต่ ยอดนิดนึงนี่ประมาณนี้เลยตัดออก เดี๋ยวน้องก็จะขึ้นใหม่นั่นเองสำหรับ ใบชะพูของเรา เห็นไหม รากมีละปลูกไม่เกินอาทิตย์หนึ่งต้นอ่อนๆแบบนี้ติดแน่นอน รับรองเขาบอกเลยชะพู สวนเราก็มีครบแหละมีทุกอย่างแหละ มีพริกมีมะนาวมีมะเขือ ปลูกใส่กระถางทิ้งไว้ ใช้ในครัวเรือนของเรานั่นเอง นี่คือกระถางที่เราเตรียมพร้อมนั่นเองเด้อเห็นไหม ก็จะประมาณนี้เลยสวนเราก็จะมีแบบนี้เลย นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นมะระนั่นเองนี่เห็นไหมมะระที่เราปลูกไว้นั่นเองเด้อส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแปลงผัก น้อยๆผักชีนี่เห็นไหมเราปลูกใส่กระถางไว้ประมาณนี้นี่ วันนี้เราภารกิจของเราก็นี่ ย้ายคะน้านี่ คะน้าต้นใหญ่คะน้ายักษ์ แล้วเราก็จะเตรียมย้ายนี่ลงใน บ่อพลาสติกตรงนี้นี่เพื่อให้สะดวกในการเก็บแล้วก็ดูแลใส่ปุ๋ยรดน้ำนั่นเองเด้อนี่ประมาณนี้เลย นี่คือสวนผักของเรา น้อยๆมีผักทุกอย่างมีแตง มีมะเขือ มีมะละกอ มีพริกนี่ ตัวนี้ ก็จะเป็นพริกขี้หนูสวน รุ่นแรกของเรา ที่เราเพาะไว้เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวให้น้องโตกว่านี้ก่อนเดี๋ยวเราจะทยอยปลูกนั่นเอง เพราะว่าพริกขี้หนูสวน มันอยู่คู่ครัว ของไทยมานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นต้มยำทำแกง ก็จะขาดพริกมะนาวพวกนี้ไม่ได้นี่บ้านเราก็ เตรียมพร้อมสำหรับเพาะขยายพันธุ์พริกขี้หนูสวนของเรานั่นเอง เห็นไหมแต่ละช่อที่เราปลูกไว้รุ่นแรก ปลูกรุ่นนี้น่าอยู่ประมาณ หลายต้นอยู่ อันนี้เป็นรุ่นที่สองที่เราเพาะไว้นั่นเองเห็นไหมตามมาติดๆเลย ตรงนี้ก็เป็นมะละกอ ขาดไม่ได้ ก็นี่ ต้น น้องนี่ เราก็จะเลี้ยงน้องไว้นี่ ให้น้ำให้ปุ๋ยน้องนั่นเองนี่ ให้น้องโตกว่านี้ก่อน เดี๋ยวเราจะลง พร้อมกับนี่ พริกขี้หนูสวนของเรานั่นเอง มีมะละกอมีพริกขี้หนูสวนนั่นเองเด้อ นี่ฝั่งนี้มะนาวเราลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับมะนาว แต่ช่วงนี้ ต้องคอยดูแลเพราะว่า อากาศมันร้อนนี่เราก็จะมีฟางห่มให้น้องนั่นเองเพื่อรักษาความชื้นของน้องนั่นเองเด้อ นี่ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็น กระบะเพาะ ที่เราเตรียมจะหยอดเมล็ดของพริกขี้หนูสวนนั่นเอง หยอดไป3กระบะนั่นเองเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นพริกจินดานั่นเองเด้อ ตอนนี้พริกแดงน้องกำลังติดช่อดอกแล้วเราปลูกในกระถางเพื่อที่จะ เวลาจะยกไปไหนจะได้ง่ายนั่นเองในการสะดวกในการที่เราจะ ขยับขยายยกไปตั้งตรงไหนก็ได้ตรงไหนสวยๆนั่นเองนี่เลือกเอา ส่วนด้านหลังนู้น ก็จะเป็นมะเขือที่เราเลี้ยงไว้นั่นเองเดี๋ยวสักพักหนึ่ง เราก็จะย้าย มะเขือ ลงดินนั่นเองเห็นไหม อันนี้เป็นมะเขือเปราะที่เราเลี้ยงไว้นั่นเองด้วยฝั่งนู้นก็จะเป็น พริก นี่ส่วนอยู่ในกระถางนี้ก็จะเป็นพริกกะเหรี่ยง ที่เราเลี้ยงในกระถางนั่นเองเด้อเห็นไหม ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นสะระแหน่ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นพริกขี้หนูสวนนั่นเองนี่ ไซส์เล็กๆประมาณนี้เลยแต่ขอบอกว่าแจ่มมาก นี่ เล็กๆใช่เห็นไหมเผ็ดจัดเลยแหละเนี่ย เห็นไหมโอเคขอบคุณพี่ทุกๆท่านนะครับฝากดูคลิปดูโฆษณาด้วยเด้อไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย